ดาบเล่มนี้คือดาบหนึ่งในสิบสองดาบชั้นยอดของโลก เป็นดาบที่ถูกตีขึ้นด้วยเขี้ยวมังกรบลูไนท์ดราก้อนซึ่งดาบเล่มนี้มีความสามารถในการฟาดฟันศัตรูให้เกิดน้ำแข็ง ซึ่งความสามารถของเจ้าดาบเล่มนี้สามารถเปลี่ยนดาบให้กลายเป็นน้ำแข็งได้ เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมกับ James Sense เองนะครับซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยเราอยู่เกม One Punch Man ในเซิร์ฟจีนตัวย่อเองนะซึ่งก็จะมีหลายคนเนี่ยสงสัยนะครับว่าทำไมเนี่ยผมถึงลงคลิปบ้างเว้นคลิปบ้างนะครับคือจริงๆเนี่ยผมพยายามจะลงคลิปทุกวันนะแต่ว่าผมเนี่ยไม่สามารถทำได้ครับเนื่องจากผมเนี่ยไม่สามารถพูดได้ ซึ่งบางคลิปเนี่ยผมไม่สามารถพูดแบบนี้ได้เลยนะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมเนี่ยเป็นอะไรนะครับบางครั้งเนี่ยมันก็จะลิ้นพันกันพูดผิดถูกๆบ้างจนทำให้ผมเนี่ยหมดอารมณ์ในการทำคลิปเลยนะฮะแต่ว่าคลิปในวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนเนี่ยมาต่อสู้กับทีมพลัง สี่สิบ ล้านนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่งขึ้นมาเลยนะตอนนี้เนี่ยจะขึ้นเป็น สี่สิบเอ็ด ล้านแล้วนะครับตั้งแต่เจ้าจักรพรรดิเด็กเข้ามาเนี่ยทำให้หลายๆทีมเนี่ยพลังขึ้นไวมากๆเลยนะครับคือเขาแบบรอของใส่ของสุดกันเลยอะซึ่งจักรพรรดิเด็กเนี่ยคือแบบพลังโหดมากๆนะครับไปไวมากๆดูดิตอนนี้พลังจักรพรรดิเด็กน่าจะเกือบสิบล้านแล้วนะครับเนี่ยดูดิขึ้นไปเก้าล้านแปดแล้วท่านผู้ชมเกือบสิบล้านแล้วนะครับซึ่งบอกเลยครับว่ามันน่าจะโหดแล้วก็จะเก่งมากๆเลยแหละแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตทีมของเราก่อนละกัน นี่นะครับก็จะเป็นทีมที่ผมเนี่ยใช้อยู่ปัจจุบันครับก็จะเป็นทีมนี้เลยนะฮะเอาเจ้าเกนจิไลนิ่งเนี่ยเข้าทีมแล้วนะครับเนื่องจากผมลองใช้เจ้าเกียโรแล้วเว้ยเพื่อนๆมันไม่เหมาะนะครับเอาเจ้าเกนจิไลนิ่งเนี่ยมา boost damage ดีกว่านะครับถึงจะเจอเจ้าเอ่อบาคุซันลากปีศาจเนี่ยเราก็โดนปิดไปแค่สามตัวนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะอ่ะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า core ของปู่บอมที่ผมใช้เนี่ยมันเป็น core damage นะครับซึ่งมันจะมีเกราะก็จริงแหละแต่ว่าเป็นเกราะแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตทั้งทีมนะครับแล้วก็เกราะนี้เนี่ย มันไม่ได้หนาเหมือนกับ core level หนึ่งนะครับ core level หนึ่งเนี่ยมันหนาตรงที่ว่ามันใช้พลังชีวิตของทั้งทีมมาคิดเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเลยหนากว่าเนาะก็ผมเนี่ยใช้เป็นคิดจากทั้งทีมเนี่ยเหลือแค่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับแต่ว่ามันเพิ่ม damage ให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยทั้งหมดนะครับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนี่ก็เลยเป็นข้อดีของเจ้า core นี้นั่นเองนะครับผมเลยใช้นะเพราะว่าตัวละครของผมเนี่ยมันไม่ใช่ตัวละครเลือดเลย ซึ่งถ้าจะเอาคิดจากเลือดมาใช้เนี่ยก็จะได้แบบเกราะที่มันบางมากๆเลยนะครับผมเลยไม่เอาดีกว่านะครับก็เลยใช้เป็น core damage เนาะสำหรับคนที่สงสัยนะครับโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูอันดับหนึ่งนะครับว่าพลัง สี่สิบ ล้านเนี่ยเขาใช้ตัวละครอะไรกันบ้างแล้วก็ใส่ของอย่างไรบ้างดีกว่านะครับเออซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครที่ผมคิดว่ามันตก meta ไปเนี่ยมันติด meta แล้วนะครับก็คือเจ้า เอ่อยุง เอส เอส อาร์ นั่นเองนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเจ้ายุง เอส เอส อาร์ เนี่ยคือใช้เกือบทุกทีมนะครับแทบว่าจะทุกทีมเลยของอันดับเซิร์ฟเวอร์ top สิบเนี่ยคือใช้กันแทบหมดเลยนะฮะซึ่งบอกเลยครับว่าเป็นตัวละครที่เก่งแล้วก็โหดมากนะครับในช่วงนี้เพราะว่าตัวละครต่างๆเนี่ยมันสามารถทำลาย core ปู่บอมได้เลยทำให้เจ้ายุงที่ตีตามเพื่อนเนี่ยมันตีแรงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็สามารถปิดตัวละครฝ่ายศัตรูได้แบบดีอะนะครับเพราะว่าตัวละครที่แบบเปิดก่อนอย่างพวกจักรพรรดิเด็กอย่างเงี้ยอย่างพวกทัตสึมากิเงี้ยเนี่ยมันสามารถทำลาย core ปู่บอมทิ้งได้เลยนะครับถ้ามันแรงพอนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงทีละตัวของพลัง สี่สิบ ล้านแล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยคือทีมเต็มของเลยนะเนี่ยซึ่งเป็นทีมที่ผมเนี่ย ชอบมากนะครับมันเป็นทีมแบบเก่งอ่ะมันดูแล้วแบบมันน่ากลัวนะครับอย่างเจ้าหมาเฝ้าบ้านเนี่ย ซึ่งหมาเฝ้าบ้านนะครับเพื่อนๆก็รู้อยู่นะครับว่ามันขึ้นชื่อเรื่องการปิดกั้นลูกไฟอยู่แล้วนะครับทำให้ตัวละครของมันเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะครับ อ่าแล้วก็พอมันเนี่ยมีเลือดเยอะๆเนี่ยทำให้ตัวละครเดียวนี้เนี่ยมันสามารถ ulti แบบรุนแรงจนทำให้คอของปู่บอมเนี่ยแตกได้เลยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเลือดของเจ้าหมาเฝ้าบ้านตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่หกล้านสองเลยนะครับซึ่งเป็นเลือดที่เยอะมากๆเลยนะอืมสามารถทำลายคอปู่บอมทิ้งได้เลยนะครับก็เพราะว่าเขาอัพตาไปเยอะด้วยแหละ ตัวต่อไปครับเป็นตัวคอหลักอย่างเจ้าปู่บอมนั่นเองนะครับซึ่งปู่บอมเนี่ย เขาก็เลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเลือดถึงสี่ล้านห้านะครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าพอเลือดเยอะอย่างนี้แล้วเนี่ยเวลาที่แบบ ใช้เป็นคอของเลเวลหนึ่งเนี่ยมันถึกมากเลยนะครับคือแบบสามารถทำลายโล่แบบยากมากนะครับเพราะว่ามันเป็นคิดจากเลือดแล้วค่อยมาทำเป็นโล่อะนะครับมันเลยเป็นทีมที่ดีนั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับก็เป็นตัวละครอย่างยุงนะครับซึ่งยุงเนี่ยก็มี damage เกือบหนึ่งล้านเลยนะครับแล้วก็มีเลือดถึงสามล้านเจ็ดนะถือว่าเป็นตัวละครที่เลือดเยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะต่อมาครับเป็นตัวละครอย่างเจ้าจักรพรรดิเด็กครับซึ่งตัวนี้เนี่ยของ full แบบ full option เลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นห้าดาวแล้วก็มีหกดาวปนมาบ้างนะครับต้องบอกเลยครับว่าเป็นของ damage ทุกชิ้นนะฮะนี่ครับเป็นของ damage ทุกชิ้นแล้วก็ตอนนี้เนี่ย damage ของเจ้าจักรพรรดิเด็กตัวนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับแล้วก็เลือดเนี่ยเกือบห้าล้านเลยนะแล้วก็อุปกรณ์เฉพาะนะครับเป็นสี่ดาวตาเฉพาะเนี่ยเป็นหกดาวแล้วนะครับก็คือแบบเลือดมันเยอะนั่นเองนะฮะแล้วก็ passive เนี่ยเป็นขั้นสองแล้วด้วยนะครับโหดมาก ต่อมาครับก็เป็นตัวละครอย่างเจ้าโซนิกร่างสองนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ต้องไปเน้นเรื่อง damage หรือว่าเน้นเรื่องเลือดเลยครับเน้นแค่เรื่องของความเร็วเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยความเร็วถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ เลยนะครับซึ่งเร็วกว่าผมถึงสองร้อยเลยนะและก็เซตที่เขาใส่นะครับเป็นเซตของแฟลชประกายแสงครบเซตเลยนะครับเป็นเน้น speed หมดเลยนะฮะก็ส่วนเรื่องตาเฉพาะนะครับก็จะเป็นสี่ดาวครับอุปกรณ์เฉพาะก็จะเป็นเอ่อสี่ดาวเหมือนกันนะครับตาเฉพาะก็สี่ดาวเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเอ้ยเหลือเจ้าเกรวินอีกนี่หว่าเป็นตัวละครที่ถือว่า โหดมากเมื่อ combo กับเจ้า โซนิกร่างสองนะครับเนื่องจากถ้ามันได้เปิดก่อนแล้วสามารถ stun ฝ่ายศัตรูได้เนี่ยคือสอง turn แรกไม่ได้สู้เลยนะ อ่ะเราลองมาดูของของเจ้าเกรวินกันดูบ้างนะครับเจ้าเกรวินนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่พลังแบบเยอะมากๆเลยนะพลังของเจ้าเกรวินนะครับอยู่ที่เจ็ดล้านห้านะครับ damage เนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งนะครับเลือดอยู่ที่สี่ล้านหนึ่งอุปกรณ์เฉพาะนะครับเป็นสามดาวครับตาเฉพาะเนี่ยเป็นตาห้าดาวครับและเซตที่ใส่นะครับเป็นเซตของมูเมงไรเดอร์แบบครบเซตเลยนะครับต้องบอกเลยครับว่าเจ้าเกรวินเนี่ยเวลาที่มัน damage แรงๆแบบนี้เนี่ยเวลามัน ulti ขึ้นมาเนี่ยมันแรงมากเลยนะครับแล้วก็ยังสามารถติด stun ได้ด้วยซึ่งการ stun ของเจ้าเกรวินเนี่ยคือบอกเลยครับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะโอเคครับเราไปท้าสู้กับเจ้าเกรวินเลยดีกว่านะครับเอ้ย เรียกว่าอะไรดีท้าสู้กับทีมพลังสี่สิบล้านเลยดีกว่านะครับเป็นทีมที่พลังเยอะที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ณปัจจุบันตอนนี้แล้วนะครับโหดมาก ไปครับท้าสู้เลยแล้วกันซึ่งฝั่งใครได้เปิดก่อนฝั่งเขาได้เปิดก่อนแล้วนะครับอย่างนี้เนี่ยเจ้าโซนิกเนี่ยได้ boost ความเร็วในแถวแล้วครับ ดูนะครับว่าเจ้าโซนิกเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนมาเลยครับ ulti ของเจ้าโซนิกครับอาศัยเจ้าวัคซีนแมนของผมครับระเบิดไปทีนึงอยู่ที่หกล้านห้านะครับยุงตีตามไปหนึ่งครั้งครับที่สองล้านสามครับหมาชิบะต่อยหนึ่งครั้งครับต่อยมาอีกหนึ่งครั้งครับโอเคครับโดนเจ้าเกรนจิไลนิ่งของผมเต็มที่เลยนะ มาเลยครับ ulti ของตัวละครอย่างเจ้าจักรพรรดิเด็กนั่นเองนะครับบับเข้ามาฮะที่ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับถือว่ายังน้อยกว่าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะในลานประลองเพราะว่าเขา ulti เกือบห้าสิบล้านนะครับตัวนั้นน่ะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยยัง ulti เบาอยู่นะฮะ มาครับ ulti ของเจ้าเกรวินครับตัวละครที่ผมมองว่ามันโกงมากๆเลยนะฮะ ulti ก็มาที่หกล้านห้านะครับเอ้ยถึงก็หายเลยเหรอปกติแล้วเนี่ยมันยังไม่หายนะครับปกติแล้วเนี่ยผมจะได้ดู ulti ของเจ้าหมาเฝ้าบ้านด้วยนะเดี๋ยวคอยอีกคาหนึ่งแล้วกัน มาเริ่มเกมกันต่อครับก็ทุกทีเนี่ยผมจะสามารถโทน ulti ของทีมฝั่งเขาไหวจนถึงเจ้าหมาเฝ้าบ้านเลยนะแต่ว่ารอบนี้เป็นไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเราขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน มาครับฝั่งเขาได้เปิดก่อนเหมือนเดิมครับเจ้าโซนิกเนี่ยซึ่งถ้ายิ่งตัวละครอย่างเจ้าโซนิกเนี่ยยิ่งไวเท่าไหร่เนี่ยผมมองว่าทีมเนี่ยสามารถชนะได้ง่ายเท่านั้นเลยนะครับเพราะว่าแค่ได้เปิดก่อนอะอะไรมันก็ง่ายแล้วนะครับถ้าอย่างฝั่งผมได้เปิดก่อนเนี่ยก็มีสิทธิ์ชนะเขาอยู่นะถ้ามันไม่ได้ไปติดพวกไม่ย่อท้ออะไรแบบเนี้ย โอเคครับโดนหมาชิบะระเบิดขึ้นมาครับก็คือเป็น skill ของเจ้าจักรพรรดิเด็กที่ผมมองว่ามันน่ารักที่สุดแล้วนะครับหมาชิบะต่อยมาครับโอ้ว่ายังทนไหวอยู่ครับอืมอัศวินกับเพื่อนครับติดกระดูกสีทองไปแล้วเมื่ออะไรครับติดของเจ้าเกรวินนี่ครับปกติแล้วมันไม่สามารถปิดได้ด้วยนะ โอเคยังไหวอยู่ครับเจอยุงตีตาม โอ้ยม้อยไหมไม่ม้อยครับหมาชิบะต่อยอีกทีนึงหมาชิบะต่อยอีกทีนึงเจ้าเกรวินมาเตะอีกทีนึงครับยังไม่ม้อยครับมาเลยครับ ulti ของหมาเฝ้าบ้านของเขาครับ ulti เข้ามาครับบับเข้ามาครับปิดเกตลูกไฟผมไปด้วยแล้วก็ปิดฉากลงไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะต้องบอกเลยครับว่าทีมของเขาเนี่ยทั้งเอ่อ มีอะไรบ้างอ่ะมีทั้งปิดกั้นลูกไฟนะครับมีทั้งโล่ปู่บอมในการตัดฮิวนะครับมีทั้งเจ้าเกรวินในการตีติด stun นะครับแล้วก็สามารถ สร้าง damage ได้แบบมหาศาลเลยนะครับแล้วมีตัวละครอย่างยุงนะครับที่คอยดูดเลือดแล้วก็ยืนเป็นแถวหน้าได้มีตัวละครอย่างเจ้าโซนิกที่คอย boost damage ในแถวหลังนะครับแล้วก็มีตัวละคร อย่างจักรพรรดิเด็กนะครับที่สามารถระเบิดคอทิ้งได้นั่นเองนะฮะต้องบอกเลยครับว่าเป็นทีมที่โหดมากๆเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ชนะนะยังไม่ชนะอันดับสองนะครับอันดับสองเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของลานประลองนะครับเนี่ย ตัวนี้เนี่ยคือแบบ ulti ของจักรพรรดิเด็กที่ผมเคยให้เพื่อนๆดูเนี่ยคือแบบรุนแรงมากๆนะครับเพราะว่าได้เจ้าเกนจิไลนิ่งเนี่ยมา boost ด้วยนะครับบอกเลยว่าโหดมากๆเลยนะฮะประมาณนี้กันนะสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้แล้วกดติดตามช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับพยายามจะอัพคลิปของเกมวันพั้นแมนเนี่ยให้ได้มากที่สุดแล้วก็พยายามจะลงทุกวันนะถ้าทำได้นะฮะโอเคครับก็ไปเจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม